หน้าให้แฟนหน้าเก็บอยู่อีกทางหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่เก็บน้ำกันจ้ะให้เราไปหาเก็บหมองเป็นแปดนะจ้ะพี่น้อง ใหญ่ฟังจ้ะพี่น้อง หน้าผ้ามาเก็บน้ำมันทางพะไงจ้ะ โอ้มันแดดส่องจ้ะพี่น้อง เห็นผลไม้สัมบ่จ้ะแดดมันส่องเนาะ อาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มทำงานแล้วจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย เขาป่ามันก็ม่วนนะจ้ะ งานก็ต้องทำคือว่านั่นละ ได้ขนาด หยุดพักร้อนหน้าสี่อาทิตย์เบิดแอนเซนจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคนอันบ่ทันได้พักร้อนอยู่จ้ะคนเนี่ยบ่ทันได้ฮอดอันเศร้าเมื่อยเด้อนี่ งานอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อเด้อเด้อ เดี๋ยวเด้อค่ะ รถคันหนึ่งก็จอดอยู่ฝั่งทางพุ่นจ้ะพี่น้องเอาคนละทาง เดี๋ยวจะทำงานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ ซ่าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อมึงเนี่ย แดงจึ้งครึ่งอยู่จ้ะป้าด มึงน่าจะหาตั้งแต่มอง แดงๆเก็บให้พี่น้องมึงจ้ะ สงสัยหน้าสิ ตักอันนี้จ้ะมึงเนี่ย มึงเนี่ยค่ะ มาเด้อพ่อใหญ่ นี่น่าเสียหายหัว ปีนี้ผลไม้บ่เป็นราคาจ้ะพี่น้อง ขึ้นสิบโคนแล้วก็ยังลงมาแปดโคนอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ผลไม้ไม่เป็นราคา ไม่หลายขนาด หมากใดมันใหญ่น่าสิ คัดไปขายจ้ะพี่น้องกิโลละห้าสิบโคน ห้าสิบโคนจ้ะร้อยห้าสิบจ้ะพี่น้อง กิโลละร้อยห้าสิบบาท อะฮะ เยอะอ่าเอฟินอะไรอินเตอร์ฟิน อ่านายเทอมอีคนบ่ล่ะ ใส่ระยะทิ้งสู้ หมากน้อยๆที่มันบ่แดงจัดนี่เป็นสีชมพูที่พี่น้องเห็นเนี่ย วะ เยอะสมดูวิน เออ Plocka bara älskling ตักโลด เออ ตักโลดหมูอ้วนเอ้ย มากน้อยๆขาวๆนี่ สิเอาไปขายให้อัน มองที่เขาเจ้ารับซื้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าซื้อกิโลละแปดโคนจ้ะพี่น้อง แปดโคนนี่ก็ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกบาทจ้ะพี่น้องต่อกิโลหนึ่ง ว่าขายแบบร่อนนี่ ได้ราคาดีก็จริงแต่ว่าหน้าบ่ค่อยมักร่อนมันจ้ะพี่น้องหน้าว่ามัน ต้องมาเด็ดขวนออกมันมันมันยากอยู่จ้ะ หน้าบ่ค่อยมีเวลาปานใดมาจ้ะพี่น้อง หน้าก็เลยเลือกที่สิแบบ ตักแล้วไปเทขายเลยนะจ้ะพี่น้องได้หน่อยก็สร้าง อืม เทซะก่อนจ้ะพี่น้อง สีหมากมันจ้ะ หลายเป็นแถวไปอยู่จ้ะ กะว่าสิเก็บจักสองชั่วโมงจ้ะพี่น้อง มาตักพ่อได้เอาไปร่อนให้เข้าเจ้านะจ้ะพี่น้องจ้ะพูดนะ มึงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดักเขานี่เลยจ้ะพี่น้อง พูดนะ ก็สิมียาวไปเรื่อยๆไปแล้วจ้ะพี่น้องพูดนะ เดี๋ยว เก็บนี่กันนะจ้ะพี่น้องเนาะ มือหนึ่งถือกล่องได้นี่จ้ะ มือหนึ่งเก็บ โอ้หนึ่ง เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องว่าหน้าเอาอัน แนวตัก ไปใกล้หน้ากล้องเกินไปบ่จ้ะ ถ้ามันใกล้เกินไปบอกหน้าได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หน้าสีน้ำมาเอามองนี่ มองแดงๆนี่จ้ะ แบตก็สิเบิดพ่อแบตจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหน้าเสียไปชาร์จจะเข้า น่าเสียเอากล้องไปชาร์จแบตจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิดแบตแล้ว กล้องนี่เบิดแบตดีดีบัดหน้านี่นะ หน้าก็บ่เบิดแบตจักเทียพี่น้อง เต็มจ้ะพี่น้องเต็มแล้ว เฮ้ยกูเป็น เฮ้ย เป็นจังได อยากได้เมียคนไทยหลายเป็นจังได พ่อใหญ่เอ้ย หน้าว่างทางไว้นี่ เข้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องมามาพี่น้องมา ต่อกันเลยจ้ะนี่นี่นี่ มาเก็บต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะป๊าด มึงจ้ะพี่น้องนี่แม่ เว้าเล่นเว้าหัวกันไปนะจ้ะพี่น้องเนาะ น้าก็เมื่อยเป็นคือกันละจ้ะ เมื่อกี้น้าก็ไปอัน โดบเอ็มร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ลงมาไหม รถฝรั่งจะจอดอยู่ทางนั้นนะ เขาเจ้ามาเก็บคือกันจ้ะเขาเจ้าไปเฮ็ดอัน อิหยังก็ฮะไปเฮ็ดแย้มจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนจ้ะ บัดนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปลงดูแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้น่าไปเฮ็ดงานแล้วค่ะบัดนี้ ปาดพี่น้อง ทางในพุ่นน่ะแม่จ้าเป็นงูนเป็นงูนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมาเอานี่ก่อนจ้า หมองไม้หลายๆนี่ หมองไม้หลายๆนี่เอาไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง เก็บหมองเป็นแปลนก่อนนะจ้ะพี่น้องเนาะ หมองง่ายใส่ได้จ้ะ จักโมงจักยามนะบัว ตอนนี้ก็ได้ พ่อใหญ่แห่งว่าเธอต้องพักนะเด้อเธอสิเริ่มงานแล้วมื้ออื่นพะนะ อดใจได้บ่บู้จ้าเนาะว่าสิไปเบิ่งเห็ดจักข้าวไหมมื้อแลงไหม เข้าไปน้อยเดียวก็เอานะจ้ะพี่น้อง เก็บมาแล้วก็ปาดขาต้ม ต้มแล้วก็อัดแข็งไว้จ้ะพี่น้องยังบ่ทันได้เฮ็ดกิน ท่านมีเวลาจ้ะจักหน่อยพุ่นละ แต่ว่าลาบอยู่ ลาบกินยำข้าวแลงกับลูกชายอยู่จ้ะแซ่บอยู่เฮ็ดอันพึ่งหวานน่ะเนาะ บีบบักนาวใส่จวดๆโอ้ เป็นจ้ะพี่น้อง ไปหอดแมงบงบาดนี้ เฮ้ย น้องมึงจ้ะ <laughs> คันป้าใดมันดกดกก็สิได้เก็บให้พี่น้องมึงคันป้าใดมันน้อยๆก็ ก็สิเก็บเองไปเรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้อง อยากหาหม่องดกดกถ่ายวิดีโอพ่อพี่น้องได้ม่วนๆนะจ๊ะเนาะ โอ้โหเหี่ยวเหี่ยวไปพี่น้อง ประมาณนี้จ้าโอ้เต็มกระบวยเนาะ ถังก็เริ่มเต็มแล้วไหมจ้าพี่น้อง น้องน่าสิเอาอัน ถาดนี่ให้พี่น้องมึงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เราก็มาออกไปกันจ้าพี่น้อง ประมาณนี้ พอแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เต็มอันนั้นก็เต็ม ประมาณนี้แหละจ้า ได้ฮอดผลไม้อันนี้อันนี้ก็เต็มจ้านั่นก็เต็ม ได้ฮอดเห็ดจ้าพี่น้อง ข้างทางไหม เมืองเลยค่ะเห็ดกำลังออกโอ้ย น่าสิไปเก็บเห็ดอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าสิเมื่อกินข้าวซะก่อน โอ้ยเมื่อยหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> ปากก็ว่าแบตเตอรี่เจ้าของเต็มมันบ่แม่นเด้อจ้ะ หน้ากระเถาไปหนานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ บัดนี้ก็สิ ห่างคลิปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะน่าสิเริ่มเฮ็ดงานแล้วแม่ Jag ska börja jobba imorgon อ๋อค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะ